ติดตาม เอ็น บี ที ทั่วไทยกันต่อนะครับ คุณผู้ชมครับจังหวัดสงขลานอกจากมีอาชีพเลี้ยงปลากระชังในทะเลสาบที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้นักวิชาการประมงแนะนำให้เกษตรกรเลี้ยงปลากระบอกดำในบ่อดินเป็นทางเลือกใหม่ในการสร้างรายได้เพราะว่าเลี้ยงง่ายและขายได้ราคาดีด้วยครับ นี่เป็นลูกปลากระบอกดำนะครับที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมสัตว์น้ำชายฝั่งจังหวัดสงขลาเพาะเลี้ยงไว้ขายกับเกษตรกรได้นำไปเลี้ยงในบ่อดินเป็นทางเลือกในการสร้างรายได้ครับโดยทางศูนย์วิจัยให้คำแนะนำเกษตรกรที่สนใจนำปลากระบอกดำไปเลี้ยงในบ่อดินนะครับขั้นตอนการเลี้ยงคล้ายกับการเลี้ยงปลาทะเลทั่วไปครับเริ่มจากให้อาหารที่มีชีวิตและฝึกให้ปลากินอาหารเม็ดปลาดุกที่เป็นโปรตีนต่ำจึงเกษตรกรจึงสามารถนำลูกปลากระบอกดำไปเลี้ยงในบ่อดินได้ง่ายในความหนาแน่นในประมาณ สิบถึงยี่สิบ ตัวต่อตารางเมตรใช้เวลาเลี้ยงประมาณ หกถึงสิบสอง เดือนครับก็จะสามารถจับขายได้ในขนาด แปดถึงสิบ ตัวต่อ หนึ่ง กิโลกรัมราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับขึ้นอยู่กับฤดูความต้องการของตลาดและหากปลามีไข่ก็จะมีราคาสูงด้วยครับ
ตอนนี้เป็นนโยบายของกองเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งที่จะพัฒนาการเพาะเลี้ยงปลากระบอกดำให้ได้เชิงปริมาณมากขึ้น เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งให้กับเกษตรกร พวกเราที่เป็นกรมประมงมองว่าน่าจะเป็นทางเลือกสำหรับผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ตัวอย่างเช่นสมมติคนที่เลี้ยงกุ้งไม่ได้ หรือคนที่เลี้ยงปลากระพงซึ่งมีราคาตกต่ำช่วงนี้ ปลาเนี้ยใช้กินอาหารที่มีโปรตีนต่ำกว่าปลากระพง ก็โปรตีนอยู่ที่ ยี่สิบห้า ถึง ปลากินพืชนะครับ ยี่สิบห้า สักนิดนึงโปรตีน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถเลี้ยงได้แล้ว ก็ใช้ได้เวลาเลี้ยงประมาณ แปดถึงสิบสอง เดือน ก็สามารถจับขายได้ โล ราคาก็โล หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ขึ้นอยู่กับฤดูกาลความต้องการ และก็ชนิดถ้ามีไข่ก็โลแพงหน่อย ผมว่าน่าจะเป็นทางเลือกได้ดีในการประกอบอาชีพในช่วงที่สัตว์น้ำชนิดอื่นมีราคาตกต่ำ
ส่วนขนาดลูกปลากระบอกดำที่เลี้ยงในโรงเพาะฟักของศูนย์วิจัยอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เซนติเมตรนะครับ ขายตัวละ สองบาทห้าสิบ สตางค์ ขณะนี้ทางศูนย์ได้พัฒนาเทคนิคการเพาะเลี้ยงปลากระบอกดำให้มีความสมบูรณ์ของพ่อแม่พันธุ์มากขึ้นครับ เพื่อให้สามารถผลิตลูกปลาแต่ละรุ่นได้จำนวนมาก ศูนย์วิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมสัตว์น้ำชายฝั่งสงขลาเพาะพันธุ์ปลากระบอกดำต่อเนื่องมา สาม ปีแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ละรุ่นได้ปลากระบอกดำเนี่ยครั้งละประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน ตัวครับ ใช้เวลาประมาณ สอง เดือน ก็สามารถส่งขายกับเกษตรกรนำไปเลี้ยงในบ่อดินได้ทันที พร้อมให้ความรู้คำแนะนำกับเกษตรกรที่สนใจด้วยครับ เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่น่าสนใจครับ